วานแล้วก็มีผลไม้อมเปรี้ยวนะครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะอร่อยนะเดี๋ยวผมก็เลยจัดไปหมดนี่เลยแล้วกันนะพอหลังจากเราได้ของกินครบแล้วเนี่ยผมกับแฟนก็เลยหาที่นั่งกินก่อนนะครับก็เลยเลือกเป็นตั้งใต้ต้นไม้ต้นนี้นะครับถ้าใครรู้ว่าต้นไม้ต้นนี้อยู่ตรงไหนก็เลยคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะเรามาเริ่มที่ไม้แรกกันเลยนะครับก็จะเป็นแซลมอนย่างนะรสชาติก็จะหวานๆเผ็ดๆนะครับด้วยความที่ว่ามันมีน้ำจิ้มซีฟู้ดราดมาแล้วนะบวกกับซอสที่ทาด้วยก็จะติดหวานนิดหน่อยนะส่วนแมงกะพรุนเนี่ยก็จะมี texture ตอนเคี้ยวนะครับค่อนข้างที่จะกรุบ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 เคี้ยวมันกำลังเพลินนะครับกูก็บ่เข้าใจว่าย่ำกูกินเป็นยังกูคือต้องขมวดคิ้วนะและด้วยความที่ว่าเรากินเผ็ดมานะครับเราก็ต้องการน้ำนะผมก็เลยเดินแยกออกมาซื้อน้ำนะครับและน้ำที่เราได้กลับมาก็คือน้ำลำไยนั่นเองนะและเมนูที่เราจะลองต่อไปก็คือผลไม้เคลือบน้ำตาลนั่นเองรสชาติก็จะหวานๆเปรี้ยวๆนั่นแหละครับแล้วแต่รสชาติผลไม้นะในขณะที่ผมกำลังจะลองลูกที่สองนะครับก็มีเด็กน้อยวิ่งผ่านหลังผมนะ ห้าขวบเอ้ยกูละตื่นหมดและอีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าสำหรับคนที่ดัดฟันและจะกินสิ่งนี้นะครับบอกเลยว่าระวังไปด้วยนะงำยากชิบหายเลยล่ะและก่อนกลับเนี่ยผมตั้งใจว่าจะกินไอศครีมนะครับแต่เผอิญว่าผมอิ่มแล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ซื้อดีกว่าเดี๋ยวล็อตหน้ามาซื้อนะครับนะพอหลังจากกินเสร็จเราก็เดินกลับไปที่รถนะครับผมเพราะรถเราเนี่ยจอดอยู่โคตรไกล